มามื้อนี้ ผมมีกระทะเด้อมีเขียง กับไข่มดแดงเนี่ย ก้อยไข่มดแดงก่อน เนาะ เด้อเด้อเด้อ ก้อยไข่มดแดงก่อน มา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  เทลงไป ไข่กับบัตันได้เติมแล้วพี่น้อง ไปหาเมื่อวานนี่พี่น้องไปแย่ เนี่ย บ่แม่นเชฟด้วยนี่นะ อาหารสุดยอดบนยอนไม้พี่น้อง หรือว่าใบอ่อนนั่นเอง มามามา เห็นบ่ ใส่เข้าไป ผัก ขาดไม่ได้แป้งนัวพี่น้อง แป้งนัวหรือว่าผงนัว แซ่บ รับรอง นี่ ข้าวคั่ว หรือว่าข้าวไหมพี่น้อง มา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  นี่ดื่มนะ เผ็ดๆเนาะมันต้องแซ่บ สุดท้ายน้ำปลาแดก ขาดบ่ได้เลย ก้อยไข่มดแดง ปลาแดกจากแม่น้ำสงครามพี่น้อง จังหวัดมันอยู่ติดกันพี่น้อง จังหวัดอยู่ติดกัน อาหารสุดยอดบนยอนใหม่พี่น้อง ของแซ่บอีสาน มา คนมัน นี่ อู้ มันหากระตกพี่น้องฝนก็ตกน้อยเดียว พอแต่ เห็นว่าตกเม็ดนั่นละน้อยหนึ่งนับเม็ดได้ มาชิมบัดนี้ แซ่บ